มื้อนี้ติดตั้งประตูจ้า ประตูหน้าบ้านนะคะ ติดตั้ง ติดต่อเพิ่นมาเฮ็ดให้หลายมื้อแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเพิ่นเพิ่งเข้ามามื้อนี้เนาะค่ะ อันนี้ เพิ่นเอามาประกอบอยู่บ้านเลยนะคะ บานใหญ่คุณครูทำเป็นบานสวิงค่ะ ผลักเข้าผลักออกเนาะ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งนั่นเฮ็ดเป็นบานเลื่อนค่ะ บานที่เนี่ยค่ะ ที่เพิ่นยืนอยู่เนี่ยเฮ็ดเป็นเปิดออกเปิดเข้าได้นะคะ เฮ็ดเป็นผลักเข้าผลักออก แต่ว่าบานนี้เฮ็ดเป็นบานเลื่อนค่ะ ทำเป็นหน้าต่างคู่ด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้เพิ่นมาใส่กรอบไว้ก่อน พรุ่งนี้จะมาใส่กระจกนะคะ เดี๋ยว อ่า สำเร็จแล้วจะถ่ายคลิปให้ดูนะคะ สำหรับผู้ใดที่สนใจจ้างติดประตูบ้านค่ะ อันนี้ก็คือประตูห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำของคุณครูนะคะ อันนี้ก็จ้างเพิ่นติดคือกันค่ะ แต่ว่าเป็นช่างที่เพิ่นปูกระเบื้องเนาะ เพิ่นติดให้แล้ว ห้องน้ำข้างในห้องนะคะ ติดบานประตูเรียบร้อย เหลือแต่สุขภัณฑ์ค่ะ อันนี้บานหน้าห้อง นั่นห้องครัว หน้าห้องครัว ห้องนอนลูกชาย ห้องนอนลูกสาวนะคะ แล้วก็ประตูห้องน้ำข้างนอกนะคะ อันนี้จ้างเพิ่นติดค่ะ สุขภัณฑ์นี้ อ่า น้องที่มาปูกระเบื้องให้บอกว่าใส่ฝ้าเสร็จ เอื้อยค่อยมาซื้อสุขภัณฑ์มาใส่นะคะ เพราะว่า อ่า บางทีของอาจจะหล่นใส่แตกอิหยังเสียหายเนาะ ก็เลยว่า เออ รอ รอทำฝ้าห้องน้ำก่อนนะคะ รอเฮ็ดฝ้าก่อนค่อยสิซื้อมาใส่เนาะค่ะ วันนี้เพิ่นก็มาทำโครงไว้ก่อน พรุ่งนี้เพิ่นสิมาติดกระจกให้ค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะอัปเดตผลงานให้ดูนะคะ อ่า เผื่อมีผู้ใดสนใจจ้างต่อค่ะ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนชมคลิปคุณครูนะคะ ขอบคุณกำลังใจดีๆเสมอมาที่ชมคลิปคุณครูนะคะ คุณครูก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่สู้อยู่กับการสร้างรายได้จากคลิปนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ยอดวิวมันๆนะคะ
ประตู
ได้เงินรายได้เร็วๆค่ะ สวัสดีค่ะ